อีซูซุชวนคนเชียร์เต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ้งในศึกไทยไฟท์ 2015 รอบชิงชนะเลิศ ไทยไฟท์เคาท์ดาวน์ บริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์ร่วมกับไทยไฟท์แถลงข่าวการเตรียมความพร้อม การจัดการแข่งขันไทยไฟท์ 2015 รอบชิงชนะเลิศ เชิญร่วมชมและเชียร์เต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ้งดีกรีแชมป์ Isuzu Cup Super Fight 2015 รุ่นมิดเดิลเวท 70 กิโลกรัม ขึ้นป้องกันแชมป์ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และรถปิกอัพ Isuzu D-Max 1.9 DDI Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลกรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Isuzu พร้อมการประชันลีลาแม่ไม้มวยไทยระหว่างนักชกไทย กับนักชกจากนานาชาติรวมทั้งหมด 8 คู่ ในรูปแบบสปอร์ตเอนเตอร์เทนเมนต์สมบูรณ์แบบ โดยการแข่งขันค่ะจะเป็นการพบกันของคู่ชกสุดยิ่งใหญ่ไฮไลท์ประจำปี ของการแข่งขันมวยไทยระดับนานาชาติไทยไฟท์ 2015 รอบชิงชนะเลิศ นักชกชาวไทยเต็งหนึ่งศิษย์เจ๊สายรุ้งดีกรีแชมป์ Isuzu Cup Super Fight 2015 ดวลหมัดกับนักชกชาวบราซิล รุ่นน้ำหนัก 70 กิโลกรัม และนักชกดาวรุ่งพุ่งแรง สุสาครสอกลิ่นมี ดวลหมัดกับนักชกชาวเบลเยียม ยูเซฟบุคาแนม รุ่นน้ำหนัก 72.5 กิโลกรัม พบกันแน่ เวทีชั่วคราวกลางแจ้งหน้าลานศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ราชประสงค์ ในวันที่ 31 ธันวาคมนี้ ผู้ครองตำแหน่งแชมป์ไทยไฟท์ 2015 จะได้ครองถ้วยรางวัลพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และรางวัลรถปิกอัพรุ่นใหม่ล่าสุด Isuzu D-Max Highlander 1.9 DDI Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลกพร้อมเงินสด 2 ล้านบาทสำหรับผู้ชนะเลิศแต่ละรุ่น และรางวัลเงินสด 1 ล้านบาทสำหรับรองชนะเลิศในแต่ละรุ่น รวมเงินรางวัลเงินสด 6 ล้านบาท ติดตามข่าวสารยานยนต์ได้ที่ www.gpinews.com หรือ Subscribe ข้างล่างเพื่อเป็นการติดตามค่ะ จิรวรรณมือหนูรายงานค่ะ
เดินหน้าประกาศสัปดาห์ด้วยแม่ไม้มวยไทย